แล้วก็เป็นที่น่ายินดี ที่ ได้ มาพบ กับพวกเรา และทุกคนได้มารวมกันในบรรยากาศที่ สบายๆน่าอบอุ่น ที่ ในการที่ได้มาเข้าหลักสูตร จิตอาสา หรือได้ ฝึกได้ มีประสบการณ์ ตลอดจนได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า มีสิ่งที่ สำคัญก็คือ ทุกคน อยู่ในวัย อยู่ในห่วง ที่ หนุ่มสาว แข็งแรง สดใส และที่สำคัญ มีชีวิต อีกยืนยาวไปข้างหน้า นั่นก็คือ มีโอกาส ที่จะมีชีวิต ที่มีความสุข ความสบายใจ ความสดใสแข็งแรง ไปอีกนานแสนนาน พูดถึง ทุกคน
ประทานอภัยโทษด้วยนะครับ อาจจะทำให้
ไปถ่ายกับใครเราเป็นวัยรุ่นเราจะไปถ่ายกับใครมันก็เป็นเรื่องของเราที่จะไปถ่ายกับใคร เราก็อยากถ่ายกับนักแสดงดาราอะไรเหมือนกันตอนเด็กๆก็อยากไปถ่ายเหมือนกัน ถ่ายคนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรมันก็ของธรรมดา ไม่น่าเดือดร้อนอะไรเลยก็สบายใจได้
เป็นคำตอบที่ผมตามทั้งหลายรู้นะ คิดว่าจะเป็นคำตอบแบบนี้พุทธเจ้า
เปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แต่ นึกถึงประเทศชาติ แล้วก็ นึกถึงว่าสถาบันเนี่ย กับประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนนั้นแยกกันไม่ได้หรอก ก็เลยบอกไปดูรัชกาลที่9ท่านท่านอุตส่าห์ทำมาให้ตั้ง70 กว่าปี พวกน้องๆในบางทีก็ลืมท่านไป เพราะว่าแม้แต่รุ่นสมเด็จพระราชินีนี่ ก็เกิดไม่ทันที่จะเห็นท่านเยี่ยมราษฎร เพราะฉะนั้นมันขาดช่วงไปพวกน้องจะต้องไปช่วยต่อช่วงให้มันขาดช่วงโดยไปศึกษา ไปหาเหตุผลไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไปหาเหตุผลว่าท่านทำอะไรมา ผล หลายอย่างความมั่นคงถึงอยู่ถึงปัจจุบันนี้ คนเมืองไทยเนี่ย คนที่ไม่ดีเขาอยากจะได้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกมันสบายมันน่าอยู่
ให้พระองค์เยอะแยะเลยพระเจ้าค่ะจน ผมก็เคย คิดลบกับพระองค์พระเจ้าค่ะอคติกับพระองค์ว่าจริงไหมที่ท่านเป็นอย่างนี้ที่เขาบอกเขาพูดกันมาจนในชีวิตของผมได้มีโอกาสพิสูจน์ ที่สนามหลวงพระเจ้าค่ะก็ทรงรับรู้ถึงพระผมก็รับรู้ถึงพระเมตตาของพระองค์พระเจ้าค่ะที่ทรงมีต่อเยาวชนไทยเจ้าค่ะ
ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้เรา สร้างตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้ ก็ได้รับข่าวดีก็ต้องถามว่า อะไรมันดี ข่าวลบที่มันไม่ดีก็ต้องดูว่ามันจริงหรือไม่ ก็เป็นของธรรมดาตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดี แม้แต่ เป็นใครก็ต้องพูดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นของธรรมดาซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีเราไม่เป็นไรก็ ดูเอาเองแต่ขอให้เราเป็นเด็กดีเป็นคนดีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็สบายใจนะ
ในหลวง
ก็ดีใจมากค่ะที่ ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่ 9สวรรคตแล้ว รัชกาลที่ 10จะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดีหนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับแล้วก็โอกาสดีๆที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน หนูอยากจะเป็นครูค่ะเพราะว่าหนูอยากไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง
ลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเรา ถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์เห็นไหมล่ะก็ ขอให้สบายใจได้ นี่เป็น เผ่าพิเศษเรามีความเป็นไทยเรารอดเพราะว่าความเป็นไทยไปศึกษาคุณภาพของความเป็นไทยมันคืออะไร ความมีน้ำใจของคนไทยประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมีอะไร แล้วถ้าเราไม่กลายพันธุ์ เราก็จะไปได้ดี ความรู้ที่ได้วิชาศาสตร์ต่างๆเนี่ย เอาไปใช้ได้ดี มันก็จะเป็นแนวทางที่ดีแต่เราไปศึกษาว่าในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านว่าอย่างไรบ้างมาเน้นข้างนี้ เราก็ได้รับการ สอนแล้วก็คือคิดถึงส่วนรวม คิดถึงส่วนรวมคิดถึงคนข้าง รอบตัวเรา แล้วก็ คิดถึงว่า บรรพบุรุษหรือผู้ที่ ไปก่อนเราแล้วเนี่ยได้ทำอะไรมาให้เราหลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษเราไม่ว่าจะเป็น สถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ท่าน ต่างๆได้ทำให้เราเนี่ย ทำให้ไม่มาก ก็แนวทางคือว่า ไปศึกษาว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านทำอะไรมาบ้าง และท่านได้สั่งสอนเราไว้ว่ายังไงบ้าง ศึกษาด้วยปัญญาแล้วก็ดูว่ามันจริงหรือไม่ที่ท่านรับ แล้วบ้านเมืองเรานี่ผ่าน เรื่องร้ายกาจอะไรต่างๆมาก็เยอะแล้วก็รอดมาทำไมเพื่อนบ้านรอบเรามันไม่รอด เดี๋ยวมันกลายพันธุ์ทำไมคนไทยเราไม่กลายพันธุ์ แล้วถ้าคนไทยเราจะกลายพันธุ์ คำว่ากลายพันธุ์ผมเข้าใจ
อยู่ในความ ไม่มีความสุขอะค่ะ พ่อแม่ไม่ยิ้มกับหนูเลย แล้ว แล้วเมื่อ พ่อแม่รู้ว่าหนูได้รับทุน หนูดีใจมากเป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่แม่มอบให้หนูแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆแล้ว ต้องการสู้ต่อไป หลังจากที่ได้รับมอบโอกาสจากพระองค์ก็อยากจะขอบพระคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ หนูได้รับโอกาสหนูรู้สึกว่าโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตหนูทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ โอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนจากทั่วประเทศได้รู้จักกับทุกคนมากมายทั้งครูฝึก
ในประเทศไทยเนี่ยนะ มีมานานแล้วซึ่งประเทศอื่นมันไม่มี คือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุดคนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยเนี่ย รัก พี่น้อง แล้วก็ช่วยกัน แต่คนไทยจำเป็นต้องมีวินัย คนไทยเราจะต้องนึกถึงส่วนรวม คนไทยจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ในสิ่งที่ถูกต้องกฎเกณฑ์อะไรกฎเกณฑ์ที่ทำให้เรามีความสุขปลอดภัยหรือหน้าที่พลเมืองที่ดี ก็ทุกคนรักหนูทุกคน พร้อมที่ให้โอกาส จริงๆไม่ได้พูดเล่น